ครับก็ขอสวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมานะครับความอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับได้เวลากลับมานะหลังจากที่สอบเสร็จน่าจะเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ได้กลับมากับ โคโลโบ Dr.STONE ที่เพิ่งจะเข้ามาวันนี้น่าจะเข้ามาสัก บ่ายครึ่ง ผมว่าจะทำคลิปแล้วแหละแต่ว่ามันหมุนน่ะเซิร์ฟหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ไม่ได้อัดคลิปผมว่าถ้าอัดคลิปเนี่ยผมว่าน่าจะหัวร้อนอ่ะมีหัวร้อนอ่ะแล้วก็ตัวที่เข้ามานะครับเป็นตัวเทพก็จะเป็นทั้งของเซนคูนะครับตัวนี้เป็นตัวเทพแต่ว่าตัวรองของตัวเทพก็จะเป็นทั้งของตัวนี้นะ ดรเซโนตัวนี้เป็นตัวร้ายของ ไออนิเมะเรื่องนี้เนาะตัวของดรเซโนแต่ว่าเอามาเป็นคู่เทพรองส่วนคู่เทพหลักๆก็จะเป็นทั้งของเซนคู เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเนาะเพิ่ม rate พอดีตอน4 ทุ่ม แต่ว่าตอนนี้ 4 ทุ่ม 48ละแล้วก็มีการเพิ่ม rate เดี๋ยวก่อนจะมาสุ่มนะผมว่าจะมาสุ่มเดี๋ยวเรามารู้ทักษะกับความสามารถของมันก่อน แต่ว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าความสามารถกับทักษะอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกครั้ง ส่วนทักษะแรกนะครับก็จะมีการรวบรวมสมาธิสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกแล้วก็จะมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 130% ทุกๆ10 วิแล้วก็จะมีการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 35% 10 วิแล้วก็จะมีการเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 35% เนาะ ทักษะแรกของตัวนี้เป็นทักษะติดตัวแล้วก็ ทักษะ ต่อมาเป็นทักษะ hyper หรือว่าทักษะ ultra นะครับก็จะมีคล้ายๆกันก็คือจะมีการถูลูกบอลกำมะถัน กับหนังทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าสถิต เพื่อโจมตีศัตรูแล้วก็จะมีการสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูเนาะแล้วก็จะมีการยกเลิกอมตะอันนี้มียกเลิกอมตะน่าจะเป็นพื้นฐานของเรนเจอร์ปัจจุบันละมั้งที่ยกเลิกอมตะแล้วก็จะมีการสร้างความเสียหาย 3,600% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่เนาะอันนี้ทักษะที่2ทักษะสุดท้ายทักษะที่3ก็จะมีการเคลื่อนย้ายศัตรูเรนเจอร์ลงไปสู่แนวหลังก็จะเหมือนกับตัวเลมมั้งเห็นจาก พี่ คนอื่นเขาพูดเนาะว่าเหมือนกับตัวเลม แล้วก็ความสามารถของตัวนี้นะครับก็จะมีการ จะได้รับผล buff พลังชีวิตในการเมื่อติดตั้งเรนเจอร์ Dr.STONE ลงในทีมแล้วก็จะมีการเพิ่มความ จะติดตั้งอย่างน้อย2ตัวต้องมี ไอโคโลโบนี้ติดตั้งด้วยกัน2ตัวเนาะมันถึงจะแสดงผลแล้วก็จะมีการ สามารถอัปเกรดผลลัพธ์นี้ได้สูงสุด5ขั้นนะครับหากติดตั้งเรนเจอร์หลายตัวจากกลุ่มเดียวกันลงในทีม <laughs> ก็ต้องติดตั้งทั้ง5ตัวน่ะใครจะไปสุ่มได้แล้วก็ ความสามารถของตัวนี้นะก็คือจะมีการสถานะใบออกปฏิบัติการไหวพริบก็คือสายไหวพริบ จะไม่สามารถออกปฏิบัติการได้ชั่วคราว แล้วก็ความสามารถ9ดาวเนาะก็จะมี ไอ้โจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเครื่องสุดท้ายเนาะแล้วก็จะมีการ ฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็จะมีการเพิ่มแร่300มั้งอันนี้ยังเป็นเพิ่มแร่เก่าอยู่ แล้วก็แร่ผมว่าใช้ไอ ถือว่าน้อยนะ 1,500 เพราะว่าจากบาวช้างมาที่แล้วน่าจะ 1,800 ถึง 2,000 นะก็ถือว่า เยอะมากของบาวช้างแล้วก็เป็นสายพลังโจมตีกายภาพนะครับ ส่วนระยะการโจมตีอยู่ที่290จุด อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ แล้วก็จะมี อะไรล่ะ เดี๋ยวมาค้นดูก่อน ระยะเวลาสร้างเรนเจอร์9วิ ไหนว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลารอทักษะ7วินาทีโอ้ก็ถือว่าเร็วอยู่นิดนึงก็ไอใส่เกียร์ดีๆเอาก็แล้วกัน <laughs> โอเคครับตอนนี้เรามีงบสุ่มอยู่ที่200รู ไม่ใช่รูบี้สิ200ตัวกาชาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกให้ผมหรือเปล่าเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะมาพร้อมดวงหรือเปล่ากลับมาพร้อมดวงหรือเปล่า ตามสูตรของเราเนาะเดี๋ยวเราต้องมาสุ่มอันนี้ก่อน สุ่มธรรมดาก่อนจัดไปครับ แล้วก็ไปยกเลิกทางของตู้อีก3ครั้งตามสเต็ปเราจากเดือนที่แล้วเราออกมาตัวกาชาแรกเลยมั้ง5ตัวแรก <laughs> มาดูกันว่า เดือนนี้จะได้หรือเปล่า สูตรเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนเข้ามานะครับเป็นทางของไอ เส้นคูนี่แหละร่างไอ้9ดาวเนาะโอเคครับจัดมา ยกเลิก1ยกเลิก2ออกมาเลยครับ5ตัวกาชาแรก <laughs> อันนี้ผมเพิ่งจะได้มาอัดคลิปนะ เพราะว่าจะอัดตั้งแต่เมื่อวานนี้ละผมก็เลยรอแล้วก่อน รอซะก่อน <laughs> เพราะว่ายังไงโคโลโบก็จะเข้ามาวันนี้นะโอ้โห ไม่หวั่นครับผมมีเยอะ อันนี้ผมลั่นกับไอดีหลักของผมก่อนนะไอดีรองผมว่าน่าจะเอาไปลั่นวันหลังอะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะหมดเยอะหรือเปล่ากับ200ตัวกาชา ไม่น่ากดข้ามเลย จัดมา มารอดูกันว่าจะออกหรือเปล่าจะหมดไปเยอะหรือเปล่า <laughs> รูบี้ผมว่าจะเอาไปเปิดเกียร์นะครับเกียร์แสงเนาะของเดือนนี้เกียร์ธาตุแสงแล้วก็เกียร์โจมตีเป็น7ดาวโดนแน่นอน ผมอยากได้ทั้งเกียร์แสงกับเกียร์โจมตีนะโอ้โห ดิวเรอร์ เป็นตัวบิน จัดไปครับ น่าจะหมดเยอะอยู่ไหมเพราะว่าผมเห็นบางคนเขาก็ไม่ได้นะหมดไปตั้ง300-400ตัวแล้วก็รูบี้อีก ขออย่างเดียว ขอให้มันไม่หมุนน่ะ ผมเข้ามาตั้งแต่ เกมเปิดแรกๆมันหมุนชิบหายเลย หมุนจนหัวร้อนน่ะ ภารกิจก็ไม่ได้ทำ <laughs> พลาดชิบหาย ผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนแหละวันแรกของเดือนเนาะ ก็ปล่อยกันไว้ก่อน <laughs> เซิร์ฟเน่าไปนิดนึง นี่แหละ เริ่มดีขึ้นแล้ว โอ้โห สุ่มถูกตู้ไปเนี่ยก็ถูกอยู่หน้า ยกเลิก1ยกเลิก2ยกเลิก3 4 5 6และครั้งที่7จัดไปครับ ขอให้มันออกไอตัว100ตัวแรกก็พอ อย่าเข้าสู่200เลย เสียดายรอไปเปิดเดินหน้าก็ ตามนั้นแหละ ขอให้มันออกก่อน ภาวนา <laughs> อุตส่าห์รอให้ถึงไอ้เพิ่มเรทเนาะ นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมไม่ขอกดข้ามนะ ถ้ากดข้ามแม่งเอ้ย ไม่ค่อยออกให้ผมอะ ปั๊บ โอ้โห หรือว่ามันต้องได้ลั่นรูบี้วะ ผมไม่อยากเปลืองรูบี้สักเท่าไหร่วะ อยากลั่นแค่ตัวกาชาแล้วให้มันออกน่ะ อุตส่าห์รอให้ โอ้โห รอเพิ่มเรท ต้องออกแล้วแหละ 200 ตัวเนี่ย เฮ้ย เปิดทุกครั้งมีความหวังมาก แต่ว่าจะออก โอ้โห ต้นไม้ออกมา2ละ คงจะได้ลั่นรูบี้จริงๆแหละ ผมว่านะ <laughs> รถไฟ ไม่ใช่ดี ลีโอนาร์ดบิน ตัวบินมา2ตัวแล้ว ตัวบินนะ ตัวบินนะ ผมต้องการ <laughs> ตัวโคโรโบนะ เอ๊บ เฮ้ย ดวงไม่มาว่ะ <laughs> น้ำแข็งเดี๋ยวผมขอรัวดิ ไม่ออกด้วย <laughs> หมดไปละ 70 กว่าตัวละ เดี๋ยวผมขอเปิดตู้ธรรมดาก่อน ล้างหน่อย ล้างหน่อย <laughs> ล้างดวงหน่อย ปั๊บ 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 โอ้โห 6 ดาวออกมาตัวเดียว มา ทีนี้เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ผมต้องการตัวเทพนะ ผมว่าผมมีแววที่จะออกตัวรองละ คู่รองผมว่าน่าจะมาละ ไม่ใช่ดิไอ้คู่ตู้กันน่ะ นักอะไรวะ นักอ่านใจมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ นักอ่านใจ เฮ้ยเฮ้ยนายจะไม่ออกจริงๆหรอ หนักท่องไปหามูล เอามาทำพีร้อย <laughs> พีร้อยผมว่าน่าจะครบแล้วนะถ้าตัวของไอ้นักท่องไปหามูลเนี่ย หมดเท่าไหร่ก็หมดกันแหละ ยอม <laughs> เพราะว่าผมยังไม่มีตัวที่มีทักษะให้มันอยู่ ให้มัน จะอะไรอะลงไปอยู่แนวหลังเนาะผมอยากได้ผมอยากได้ ได้ยินผมไหมเนี่ย <laughs> หรือว่าต้องไปรับตั๋วมาเพิ่มวะ เฮ้ย เดือนที่แล้วมันเป็นเดือนของเรา เดือนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเดือนของเราหรือเปล่า เพราะเดือนที่แล้วผมสุ่มออก น่าจะ10-20ตัวแรกเนี่ย ทางด้านของ ID หลักเนาะ โอ้ ไม่ออกว่ะ เดี๋ยวผมไปหาตั๋วกาชาเพิ่มก่อน รับจากภารกิจกับไอ อะไรล่ะ เขาวงกตอีกเขาวงกตน่าจะ10กว่าใบนี่แหละ ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นน่ะเพราะว่าหลังๆเนี่ยติดสอบ แต่ว่า วันนี้สอบเสร็จละ เลยมีเวลามาอัดคลิปให้คนดู แล้วก็มาพร้อมโคโลโบ แต่ว่าดวงผมไม่มาด้วยว่ะ ดวงกุดละ <laughs> ไหนอะอีก12ตั๋วกาชา เดี๋ยวรูบี้ค่อยรับหรอก อ้าวเข้าผิด กาชา กาชา เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ่ะหมุนแล้ว ไหน เอาใหม่ซิยกเลิก1ยกเลิก2และครั้งที่3จัดมา มันต้องออกกันแหละ กดที่เผลอ ปั๊บ โอ้โห ไม้ยามไม่ <laughs> ไม่ออก โอ้โห ดวงไม่มาว่ะ ในขอรัวๆสิ รูบี้ผมว่าน่าจะได้เอาไปลั่นเกียร์นะ เอาหมุนละเดี๋ยวนี้ เริ่มเน่าละ เซิร์ฟเริ่มเน่าอีกแล้ว อุตส่าห์รอมาถึง4 ทุ่ม เมโร เฮ้ย เซนคูไม่มาจริงๆหรอ อ้าว หมด <laughs> ไป100 กว่าใบแล้วนะ วงการเกมนะ วงการเกมนะ เฮ้ย มันเพิ่มเรทจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สลับตู้เปิดสิ <laughs> ออกเกน ไอ้เหี้ย ต้องการเซนคูแต่ออกเกน เซนคูโอ้ย เส้นโอ้โหไม่มาว่ะเดี๋ยวผมขอเมลั่นอันนี้ก่อน เอาไหนดีวะ ไหนผมขอลั่นนี้ก่อน ขอลั่นรูบี้ไอเกียร์ก่อน จะไปครับยกเลิก1ยกเลิก2และครั้งที่3จัดไปครับ โอ้โหไม่ออกนี่ เสียหายหนักมาก ธนูผู้พิทักษ์ เสื้อโค้ท แหวน กำไล หมวก รองเท้า มีครบหมดไม่มีแค่เกียร์ที่เราต้องการ <laughs> โอ้โหเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของเราจริงๆว่ะ ไหนเอาใหม่ซิ100ตัวสุดท้ายครับ ถ้าไม่ได้รอไปดู ID รองเลย <laughs> อันนี้ผมมาลั่น ID หลักก่อนนะ ผมว่าน่าจะมีหวังแต่ว่าหวังผมน่าจะหายไปละ เส้นคู่โอ้โหหมุนเขา หัวเกรียนมาเลย เริ่มร้อนแล้วทีนี้ <laughs> ไม่ออกจริงๆเหรอวะ <laughs> ไหนเดี๋ยว ผมต้องลั่นในนี้อีกว่ะ600รูบี้กับไม่ใช่ดิ400รูบี้กับเกียร์ คราวที่แล้วผมสุ่มเกียร์ออกนะเกียร์ถุงมือ ถุงมือนายสถานี11ปีนะ ปั๊บโอ้โหกระทารองเท้า ไม่ออกไม่เอ้ยไม่ออกครับ <laughs> ไม่ออกครับไม่ออกครับ เฮ้ยเซนคูเนี่ย ไม่ออกเฮ้ยรัวๆเลยทีนี้ น่าจะหมดหวังละ ตู้เพิ่มเหรียญจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หมดไปร้อยกว่าละยังไม่ออกเลย น่าจะได้เก็บตั๋วกาชาเดือนหน้า กันยาวๆกันอีกครั้ง เฮ้ย รัวแล้วทีนี้ <laughs> เกิดอาการบี้ไหลตั๋วไหลละ โอ้โหไม่ออกว่ะ <laughs> เอาตัวกาชามาเผาเล่นกับเดือนนี้ได้เนี่ย ดูจากทรงละ เฮ้ย <laughs> แต่เอ้ยไม่ออก ไม่ออกเอ้ย <laughs> ไม่ออกจริงๆว่ะ <laughs> มาครับอีก5ตัวสุดท้าย ไม่ออกน่าจะไปดูไอดีรองนู่นแหละ เอ้ย <laughs> โอ้โหอุตส่าห์เก็บมา 200 ตั๋วกาชาไม่ออกครับ เอ้ยลูกกิวผมน่าจะคิงผมแล้วแหละตอนนี้ ขอรับรูบี้ไปเปิดเกียร์อีกครั้ง ลูกกิวผมเอามาขิงนะเขาเปิดได้นะทางของเซนคูเนาะ มีแต่หัวหน้ากิวเขาเนี่ยที่เปิดไม่ได้ มาแค่ตัว <laughs> มาแค่ตัวดวงไม่มาด้วยนะสำหรับเดือนนี้ ไม่เป็นไรครับเก็บกันยาวๆต่อไปรอเดือนหน้า เผื่อดวงดีอีก เฮ้ยตัวไม่ได้ขอเกียร์ก็ยังดี ปั๊บธนู คาถาโอเค หมดแล้ว หมดจริงๆแล้วไอดีหลักไม่ออกครับคนดูโอ้โห คิดว่าจะมีสักตัวสองตัว ได้ของเกนมาเกนไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูเกนก่อนดูทักษะความสามารถของมันก่อนน่าจะจับมาปั้นเล่นไหม ผมว่าน่าจะไม่จับเอามาไม่เอามาเล่นหรอก ว่าตัวที่ใช้ได้อ่ะมันเป็นตัวของเซนคูเนาะ ตัวนี้มันก็เป็นเหมือนกับตัวปกตินั่นแหละ ไหนอ่ะ เอาโคราออกมาดื่มสร้าง ผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พวกแล้วก็มีการเพิ่มพลังชีวิต 300% เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% เพิ่มอัตราการหลบหลีกอีก 30% อันนี้เป็นทักษะพื้นฐานของตัวละครไลน์เรนเจอร์ทั่วไปแล้วก็ทักษะของตัวนี้นะก็จะมี ขึ้นนั่งรถจาก กล ขึ้นนั่งรถจากไอ้น้ำโอ้โหเริ่มรวนละ ขบวน กอดิล่าแล้วจู่โจมศัตรูสุดกำลัง สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูยกเลิกผล <laughs> บลัฟของศัตรูแล้วก็มีการลดต้านทักษะของศัตรูอันนี้เอาไปเล่นทั้งของไออันนี้มั้ง หอคอยก็ได้มั้งตัวนี้เนาะ แต่ว่าผมน่าจะไม่จับมาเป็นมา <laughs> ไม่จับมาปั้นเล่นหรอก โอเคครับสำหรับ การกลับมาในครั้งนี้ผมว่าน่าจะกลับมาแค่ตัวครับดวงไม่กลับมาด้วย โอเคครับใครที่สนใจอยากจะเข้าไลน์กลุ่มหรือว่ากิวก็เชิญได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์กลุ่มไว้แล้วก็ ชื่อกิวก็ TD09 เหมือนเดิมนะครับโอเคครับสำหรับ วันนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะหมดไป200กว่าตั๋วแล้วก็หมดไปอีก600รูบี้ก็ไม่มีอะไรครับโบเบครับครั้งนี้ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ